สวัสดีครับผม วันนี้เรา กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับจอนนี่บ้านดง มามาพูดกับเรื่องเล่า จากคนทางบ้านให้ฟังนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นเรื่องเล่า สมัย ก่อนพุทธกาลหรือ อาจจะ อาจจะอยู่ในก่อนพุทธกาลนะเพราะว่า เรื่องนี้มันมันเกี่ยวกับพุทธเจ้า ของ เราในยุคสมัยนี้ คือเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ว่าพญานาคเนี่ยมีจริงไหม เกี่ยวกับพญานาคนี่แหละครับ พญานาคเนี่ยเป็นมีจริงเป็นสัตว์ ครึ่งเทพครึ่งเดรัจฉาน ที่ไม่สามารถได้เกิดมาเป็นคนได้แล้วก็ปฏิบัติธรรมไม่ได้เหมือน คนทั่วๆไปแต่เขาก็ปฏิบัติธรรมอยู่ใน ถ้ำของเขาแต่เขาไม่สามารถที่จะมาทำได้เหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไป แล้วผมจะมาเล่า พญานาคตนหนึ่ง ให้ฟัง พญานาคตนเนี่ย เขามีบุญมากนะท่านผู้ชมมีบุญมาก ท่านเป็นพญานาค ที่หลับไหลไม่เคย ยอมตื่นนอนจนเป็นกับเป็นกันจนพระพุทธเจ้าองค์ แล้วองค์เล่า ที่มา มาตรัสรู้เนี่ย เมื่อพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีกองค์หนึ่งเนี่ยท่านถึงจะตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะรู้ว่าโอ้นี่ เราหลับมาจนถึง พระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดขึ้นมาในโลกนี้อีกแล้วใช่ไหมจะได้มาตรัสรู้มาอีกแล้วจะได้ตรัสรู้อีกแล้ว ในโลกนี้อะไรประมาณเนี้ยนะ ทีนี้ทำไมต้นต้นสายปลายเหตุทำไมพญานาคองค์เนี่ย ถึง ได้นอนขนาดนี้ได้นอนจนยาวขนาดนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ในสมัยหนึ่ง ท่านเนี่ย เคยเป็นเณร เคยเป็นเณรมาก่อนแล้วทีเนี้ย พระมีทั้งหมดอยู่ห้าร้อยองค์ ในสมัยนั้นนะ มีอยู่ห้าร้อยองค์เนี่ยท่านเป็นเณร เมื่อเป็นเณรเนี่ยท่านก็ต้อง เขาเรียกอะไรต้องอุปถากพระทุกองค์ทั้งห้าร้อยองค์เลยครับ ต้องปฏิบัติ ตลอดทั้งวันทั้งคืนปฏิบัติทั้งล้างบาตรล้าง ล้างบาตรเสร็จต้องไปถูศาลาถูศาลาเสร็จซักผ้าจีวรอะไรให้กับพระผู้ท่านเป็นมีเณรองค์เดียวเนาะ ทีนี้ท่านเหนื่อยมากท่านผู้ชม พอเหนื่อยก็เลยพูดออกไปว่า อ่ะมันไม่ได้นอน ก็ ถ้าเรามีบุญ ชาติหน้าก็ขอให้เราได้นอนตลอดเลยอย่างเงี้ยนะ ขอให้ได้นอนขอให้ อย่าได้มีอะไรมากวนเลยอะไรประมาณเนี้ยนอนอย่างเดียวขอให้ได้นอนอย่างเดียวประมาณเนี้ยคือคนมันบุญเขาได้ทำเยอะไงท่านผู้ชมทำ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 จน บุญเนี่ยมันสะสมบุญจนท่าน ได้เสียลงพอท่านเสียลงเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านก็เลยไปเกิดเป็นพญานาค แล้วก็หลับ ไหลอย่างเดียวคือหลับไม่เคยตื่นจน มี พระเจ้าองค์พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งเกิดขึ้นมาจะมาตรัสรู้อ่ะ ถึงได้ตื่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็หลับไปต่ออีกก็คือตื่นขึ้นมาด้วยความสลึมสลืออ๋อ นี่เรามาถึง พระพุทธเจ้าจะได้มาตรัสรู้องค์ที่หนึ่งแล้วเหรออะไรประมาณนี้ก็หลับต่อไป พอหลับต่อไป สักพักก็หลับไปอีกจนพระพุทธเจ้ามามาเกิดอีก หนึ่งพระองค์อีกเนี่ย ถึงจะตื่นขึ้นมารับรู้เพราะว่า ด้วยความที่ถาด ทองคำเนี่ยมันร่วงลงไปใส่เขาแล้วได้ยินเสียงแก้งอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้ตื่น นี่นะครับ ความมีบุญ วาสนาจึงทำให้เขาได้ บุญตอบแทนมาเลยเป็นแบบนี้ นี่ครับนี่ก็คือเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ มี รับรองว่าพญานาคเนี่ยมีจริง ถ้าเราเชื่อว่าสวรรค์นรกมีจริง บาปบุญมีจริง ทุกอย่าง มีอยู่ใกล้ตัวเราด้วย คุณเคยเห็นลมไหมท่านผู้ชม ลมเนี่ย ถึงมันจะไม่เห็นแต่มันก็รู้ว่ามีอยู่จริงนั่นแหละ ดีไม่ดีพญานาคก็อยู่ทั่วไปตามบ้านเรือนบ้านเราน่าจะมีก็ได้นะ มีทุกที่หนองนงหนองน้ำเนี่ยมีพญานาคหมดแหละมีพญานาคคอยคุ้มครองรักษาหมดแหละ เพียงแต่ว่า จะเป็นพญานาคตระกูลไหน ส่วนมากก็จะเป็นตระกูล ไม่สูงมากที่จะคอยอยู่ตามคลองไร่คลองนาคอยดูแล สัตว์ป่าอะไรพวกเนี้ยสัตว์แม่นงแม่น้ำให้ดูความสะอาดเกี่ยวกับแม่น้ำพวกเนี้ยนะ ก็จะมีพญานาคนั่นแหละนี่คือความเชื่อในเรื่องของพญานาคนี่เป็นอีกหนึ่ง เรื่องที่ รับรองว่าพญานาคนั้นมีจริงนะครับผม